มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟทักษอรเล่าโมเมนต์ ป๊ะหน้า อีดงอุก แต่งานนี้คนเขินคือนนกุลค่ะ เป็นหนึ่งในนักแสดงไทยนะคะที่ได้มีโอกาสถ่ายภาพร่วมกับพระเอกสุดหล่อชาวเกาหลี อย่างอีดงอุก หลังโอปป้าคนดังเดินทางมาร่วมงานอีเวนต์ในไทยสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอร เจ้าตัวเปิดใจเล่าถึงโมเมนต์นั้นผ่านทางรายการ แชร์ข่าวสาวสตรองถึงความประทับใจต่อนิสัยใจคอของอีดงอุก แต่ว่างานนี้บอกเลยว่าโดนประโยคทิ้งท้ายแย่งซีนไปเต็มๆค่ะ ด้อมแอฟนนกุลถึงกับฟินสลบไปเลยจ้า โดยแอฟเองเล่าว่าจะบอกว่าอีดงอุกนั้นเป็นดาราเกาหลีคนแรกที่เขาอัธยาศัยน่ารักมากกว่าปกติทำให้ทุกคนประทับใจเขา เขาพูดคุยและฟังที่เราพูด ทางด้านทีมพิธีกรถามว่าแล้วคุยอะไรกับเขาบ้าง แอฟบอกว่าพอแล้ว พูดเยอะเดี๋ยวมีคนถอดเสื้อ อายฟินสิจ้างานนี้ แอฟทักษอรเล่าโมเมนต์ป๊ะหน้าอีดงอุก แต่ว่างานนี้คนเขินคือนนกุลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ